สวัสดีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยบริษัท เค เอ็น Inter บรรจุภัณฑ์รับผลิตกล่องลูกฟูกตามแบบตามขนาดตามไซส์ สนใจนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ให้นะคะ มาดูในเรื่องของตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้มีแต่งานนะคะ เท่าที่เห็นขึ้นมามีแต่งานนะคะ มีความเข้มแข็งดีในเรื่องการตัดสินใจในเรื่องของงานนะคะ มีการพูดคุยเจรจา คือพูดง่ายๆไฟเรื่องงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ โอเค ถือว่าดีในเรื่องของงาน อาจจะมีกระทบกระทั่งปะทะอะไรกันบ้างเนาะ แต่ก็ทุกอย่างงานก็ต้องมีการพูดคุยเจรจาอะไรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยสามารถต่อสู้ ต่อสู้กับใคร ต่อสู้กับคนรอบตัวนะคะ ต่อสู้กับปัญหาใหม่ๆ ต่อสู้กับอะไรที่มันจะเกิดขึ้นใหม่ๆได้นะคะ เพราะว่าดาวตัวตนมีความเข้มแข็งดีทีเดียว แล้วก็สักประมาณปลายปลายเดือนนะคะ ประมาณ อ่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของโชคลาภที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ทีนี้มาในถึงเรื่องของการเงินกันบ้าง ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องบอกก่อนนะว่าดวงดาวในเรื่องของการเงินของคุณในช่วงนี้มันตกไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ หนึ่งเลยอาจจะมีในเรื่องของการลงทุน อ่า ซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านนะคะ สถานที่อะไรต่างๆก็ตาม ถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมอะไรอยู่แล้ว จัดเลยนะคะ จัดเลย ในช่วงนี้ถือว่าดีนะ มันก็จะตรงกับดวงนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมอะไรเลยนี่ แนะนำนะคะ ให้ไปทำบุญกับ อ่า พวกวัดวาอารามหรือโรงพยาบาลอะไรก็ได้เนาะ ที่เขากำลังก่อสร้างอะนะคะ ก็ไปสร้างโรงพยาบาลไปหยอดตู้บริจาคก็ได้ตามกำลังของคุณนะ เอาเท่าที่ไหวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะ เอาตามกำลังที่มีพอนะคะ ในเรื่องของการเงินก็จะส่งผลดี แต่สักประมาณ อ่า สอง ตุลาไปแล้วดาวการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆติดตามกันไปแล้วกันนะคะ ในช่องทางนรดาพยากรณ์ช่องทางของอาจารย์นะคะ ก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้แล้วกันนะคะ ในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะ ก็บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นเนาะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย โอ้ ตัวตนของคุณไปอยู่กับงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยงานมีความ มีความสำเร็จดีนะ มีการเจรจาพูดคุยติดต่อประสานงาน แก้ปัญหาอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น โอ้ยผ่านฉลุยไม่ต้องกังวลนะคะ ปัญหาอาจจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องผู้ใต้บังคับบัญชาคนอายุน้อยกว่าอะไรพวกนี้ที่ทำให้เราเกิดความไม่สบายใจ หรือแม้กระทั่งเจ้าของกิจการที่จะต้องควบคุมลูกน้องอะไรแบบนี้อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยใจเครียดบ้างนะกับการพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ใจเย็นๆแล้วกันแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาไปนะคะก็ใช้ทั้งเอ่อเขาเรียกนะเขาเรียกว่าพระเดชและพระคุณรวมๆกันไปละกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ทีนี้ต่อมาในเรื่องของ โชคลาภนะคะโชคลาภมีความสำเร็จดีในช่วงนี้นะถ้าเกิด ใครแบบเก็งอะไรไว้เลขมงคลอะไรต่างๆนะคะก็ เน้นย้ำไว้ละกันนะ ในช่วงตั้งแต่วันนี้วันนี้นะคะที่อาจารย์ดูก็คือสิบห้านะคะจนถึงวันที่สิบเก้านะคะจนถึงวันที่สิบเก้านะก็ จะซื้ออะไรลงทุนอะไรก็ลองดูให้ดีแล้วกันเนาะเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณก็น่าจะมีเลขหนึ่งเลขสี่นะคะเลขหนึ่งเลขสี่นะ ส่วนภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะต้องบอกก่อนว่า ดาวผู้ใหญ่ นะคะยังส่งผลดีกับคุณนะดาวผู้ใหญ่ยังส่งผลดีกับคุณแล้วก็มีการสนับสนุนที่ดีนะแต่ว่าในเรื่องของ คนที่เราร่วมงานด้วยอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะหลังวันที่สิบ อ่าหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคนที่เราร่วมงานด้วยนะคะก็แต่ก็เบาใจได้นะเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่ กล้าอยู่แล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีโดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องเงินนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะช่องทางของอาจารย์ ติดตามได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะที่อาจารย์ขึ้นไว้ให้หน้าจอนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ